สวัสดีค่ะ จะพาไปดูว่าเห็ดถั่วโตขึ้นหรือเปล่าค่ะ ที่กำลังดันดินขึ้นมาน่ะ อากาศครึ้ม ไม่ได้ลงมาสองวันแล้ว มันไม่ไหวนะคะ ถ้าหากอยู่แต่ในอพาร์ตเมนต์ไม่ลงมาสู่อากาศข้างล่างเลยเนี่ย ถึงลงมาสู่อากาศข้างล่างก็ต้องคาดหน้ากากอยู่ดีค่ะ แต่อย่างน้อย ตายังได้ ตายังได้มามองในมุมกว้างค่ะ จ้องมือถือ จ้อง iPad อยู่มากๆนะคะ มันตามันเป็นแสงวับๆยังไงไม่รู้ ก็ไปดูกันนะคะว่าเห็ดถั่วจะโตขึ้นไหม ช่วงนี้ไม่ได้ไปเดินป่าที่อื่นเลย เพราะว่า อย่างที่บอกนะคะ ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากจะนั่งรถซับเวย์เลย เพราะบนรถซับเวย์นั้นผู้โดยสารจะเยอะ และบางคนเขาก็ไม่คาดหน้ากาก ถึงคาดหน้ากากก็คาดแบบผิดๆค่ะ ไปดูเลยนะคะ ว่าเห็ดถั่วจะโตขึ้นมาไหม ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ จะพาไปเดินดูว่าจะมีเห็ดถั่วไหม เก็บผลกุหลาบไม่ได้ลงมาเลย เหี่ยวแล้วค่ะ แต่ยังไม่เน่า เอาไว้ว่างๆค่ะ จะเดินมาเก็บ ยังสดๆอยู่เลย โตขึ้นแต่ไม่เน่านะ มันคือเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลักษณะท่าทางหน้าตามันเหมือนเห็ดกินได้ค่ะ ดอกเนี้ยค่ะยังอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ย สามวันแล้วนะ โอ้ ตรงนี้จะเป็นสีม่วง นั่นค่ะ นั่นน่ะ เออ แล้วตรงนี้ก็เป็นสีม่วง นี่ แล้วอยู่ในกอหญ้านั่นอีกนะ สาธุ ขอให้เห็ดถั่วมาเกิดด้วยเถิด เยอะเลยนะเนี่ย ตรงจุดนี้แหละที่ได้รู้จักได้เห็นเห็ดถั่วเป็นครั้งแรกค่ะ อุ้ยนี่ไงเห็ดถั่วเนี่ย นี่ เก็บซะหน่อยเต็มเลยโอ้ ดอกใหญ่ ดอกเริ่มเลยเนี่ย ดอกเดียวเนี่ยได้เชื้อได้เห็ดเยอะเลยเนี่ย อุ้ยดูนี่กำลังสังเกตไหมคะ ดินที่แยกๆขึ้นมาเนี่ย โอ้โห แล้วตรงนั้นอีก แล้วดูตรงเนี้ย ดูสิเนี่ย เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่เลย หลายดอกเลย นี่อีก ที่เป็นดินแยกๆนะคะ เป็นเห็ดดันดินขึ้นมาเนี่ย เนี่ย เนี่ยแบบนี้ นั่นน่ะ โอ้โห ดูนั่นน่ะค่ะ นี่ ดอกใหญ่ด้วย เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดินดูต่อว่า จะมีอีกไหม เอ้า มันจะเป็นรอยเขี่ย ดูสิ เจ้านกดำมาเขี่ย โอ้ ต่อไปนี้ก็ต้องให้เหลือจากเจ้านกดำแล้วล่ะค่ะ นี่ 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 ยังไม่โต อันนี้นะคะ เป็นรอยของเจ้านกดำ เก็บดอกเนี้ย ดูตรงนี้ โอ้โห ดู เป็นรอย เก็บไปเลย โอ้ย ไม่น่าเลย จะพามาดูตรงนี้ค่ะ นี่ ก็ยังอยู่ ยังไม่เน่าค่ะ ยังอยู่ก็รอให้โต เดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะ ให้คนผ่านไปก่อน ให้ดูตรงนี้สิ เนี่ยค่ะ มันเป็น นึกว่าเป็นรอยดินแตก ที่เห็ดดันขึ้นมา ที่แท้แล้วเป็นนกดำ นกดำมาคุย รอยนกดำทั้งนั้นเลยค่ะ รอให้คน เดินไปแล้วค่ะ พอรอเดี๋ยวคนนั้นก็เดินมา คนนี้ก็เดินมา นี่ยังดอกเล็กนะคะ อันนี้อีกที่ดันดินอยู่นะ เก็บเลย ตรงเนี้ย เกิดมานานแล้ว อุ๊ โอ้ งั้นเอาไว้ก่อน โอ้ ขาหลุด งั้นที่เหลือ ไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ นี่ นี่ก็ดันดินขึ้นมา จะเป็นดอกเห็ดอยู่ข้างล่างค่ะ ไอ้ตรงเนี้ย ไว้วันอาทิตย์ค่อยมาเก็บตรงนี้ โอ้ เก็บไปเลยก็ดี นี่ อ๋อ ตรงนี้นะ นี่ อืม อืม นี่หลายดอกเลย อืม ยัง ไม่ยอมเน่า แต่ แต่ก็ไม่ยอมโต เกิดมาเกือบเดือนแล้วนะเนี่ย ที่มาเก็บให้ดูอะค่ะ อืม แล้วอย่างนี้อีก นี่อีก ไม่โตเลย โอ้โห อืม เก็บซะเลย นี่ค่ะเยอะนะเนี่ย อืม โอ้ เสียดายจังเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวรุ่นต่อไปก็เกิดมาอีกค่ะ รุ่นต่อไปก็เกิดมาให้เก็บอีก เชื่อสิ อืม อ๋อ ยังมีคนมามอง มีตาเฒ่าคนหนึ่งมายืนมองค่ะ อืม โอ้ นี่ ถึงบอกว่าชอบมาเก็บตอนกลางคืนไงคะ ตอนเช้ามืดน่ะ โอ้เยอะนะ ไปดีกว่า น่ะ โอ้ดอกหลุด เนี่ยค่ะ ดอกหลุด นี่ ยังมีดอกเล็กๆ กบไว้ นี่ค่ะ มันมีคนมองเห็นซะแล้ว เมื่อกี้ ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวดูตรงเนี้ย ดูค่ะเนี่ย นี่ก็กบไว้ เขาคงไม่รู้หรอก นี่ก็เกือบเดือนแล้วนะเนี่ย กอใหญ่เนี่ย ยังไม่โต เนี่ยดอกเล็ก กอเมื่อกี้ค่ะ พอ เกลี่ยใบไม้ไปกลบอ่ะ เห็นดอกเล็กๆอยู่ใต้ใบไม้อีก เป็นสิบเลย โอ้ เนี่ย เนี่ยส่วนนี้เน่า พอเกิดมา เกือบเดือนแล้ว โห เสียดายดอกเล็ก โอ้ย จะล้ม โอ้ดอกเล็กๆอยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะนะ อยู่ด้านล่างอ่ะ นั่นนะคะ อันนี้ก็ปล่อยไว้ โอ้ย มือเลอะเลย มือเลอะดู หลบไว้อีก มาเก็บวันหลัง เมื่อกี้ดูมาตรงนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยกำลังเกิดมาอีกนะเนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงนี้อีก อืม ออกมาอีกเยอะๆนะ เห็ดจ๋า ดูอากาศหลอกให้ผักกาดนี่เกิด ผักกาดเนี่ย ใบอร่อยนะคะ ดอกจะเป็นสีเหลือง เหมือนผักกาดกวางตุ้งเลย กอใหญ่มากเนี่ยค่ะ อากาศอุ่น หลอกให้ผักหลายอย่างเกิดมา อร่อยนะเนี่ยค่ะ เห็น วันนั้นที่ถอนไปสองดอกนะคะ ดอกนี้ยังไม่เกิดมานะ จะมีดอกที่เหี่ยวไปแล้วค่ะ แห้งไปแล้วอ่ะ ดอกนี้เกิดมาอีกนะเนี่ย เนี่ยค่ะ ไม่ไหว เอาไปปลูกไว้ในห้อง กลิ่นคลุ้งเลย โอ้ เขาเกิดมาอีกนะเนี่ยค่ะ ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นเลย ไหนลองดูสิ ลองดูอันนี้สิ โอ้โห นี่เพิ่งจะพ้นดินขึ้นมา เนี่ยค่ะ เพิ่งจะพ้นดินขึ้นมา แล้วมาโดนอากาศเย็นไงคะ มาโดนอากาศเย็นเขาก็เลย แห้งไป แสดงว่าตรงนี้จะมี จะต้องมีไข่ของสติงฮอร์น มีแน่นอน นี่ที่เห็นนี่เป็นดอกที่สี่นะคะ นี่ โห เขาเหี่ยวแล้ว เหี่ยวเพราะอากาศเย็นค่ะ กลางคืนถ้าหากสักประมาณ สามสิบสอง ฟาเรนไฮต์ หรือ คือ สามสิบสอง เนี่ยค่ะ เย็นแล้วนะ พวก ถ้าหากไม่ได้อยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ จะ จะแห้งแบบเนี้ย ว้าย ดีใจนะเนี่ย พยายามมองว่าตะกี้ไม่เห็นนะ เทียมนะคะ กระเทียมป่า ไม่ใช่หอมป่านะ